พามา แกะรถมอเตอร์ไซค์นูโวนะคะ นูโวคือ
ยามาโน
ยามาฮ่านูโวนะคะ ป้ายทะเบียน เก้าสี่เจ็ด สงขลานะคะ นี่ค่ะ เก้าสี่เจ็ด สงขลา เดี๋ยวมาพูดเกี่ยวกับความรู้เรื่องการซื้อรถนิดนึงนะคะ เวลาซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รถมีทะเบียนของสินค้าอะไรที่มีทะเบียนนะคะ ต้องซื้อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ คือต้องมีเล่มทะเบียนแบบนี้นะคะ ทุกคน เล่มทะเบียนนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ ทะเบียนสูญหายอะไรแบบนี้ต้องให้เจ้าของรถเซ็นรับรองให้เรานะคะ ถึงจะซื้อได้ ส่วนตัวเราเราไม่ซื้อของผิดกฎหมายนะคะ ทุกคน ก็ขายมาให้เรา หนึ่งพันสองร้อย บาท วันนั้นเราซื้อ หนึ่งพันสองร้อย บาท คือยังสตาร์ทติดนะคะ ทุกคน ยังสตาร์ทติดแล้วขับมาแล้วประมาณ อ่า สองสามปีได้ ประมาณเกือบสามปีเนาะ รถคันนี้ขับอยู่ประมาณเกือบสามปี